สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมทักทายสบายดีคอยลงหันหลังลงนั่งลงนั่งลงนั่งลงหันหลังหันหลังหันหลังตกมันสิตกตก <laughs> ไปเบิ่งแม่ย่าปะไปแม่ย่าเลือกหอยปะไปน้องหลีดผัวน้องหลีดก็เข้าบ้านเนาะเมื่อบ้านเพิ่นเท่าดอก
หอย
แม่ย่าก็มาเลือกหอยคัดหอยไว้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง หอย
ปล่อยน้ำได้มาจากพ่อน้องหลีดนั่นแหละไปหาเมื่อคืนนี่ปล่อยแล้วก็กินน้ำเนาะจ้ะ
ตัวใหญ่กินได้เหรอ
โพดโพดเลยลูกเขาก็ได้
ลุกเลย
เบิ่งเบิ่งแม่สิพาไปเบิ่งแม่สิพาไปเบิ่งเอง
อันลูกใหญ่ๆกินเหรอ
อืมเล็บมันก็คมคมได้บักหลานะ
นี่ลูกยัง
เพิ่นอยากไปเบิ่งเจ้านั่นแม่
ก็บึงหอย
มามาเบิ่งมาเบิ่งมาแม่เอาให้เบิ่งมา
แล้วน่ะกระตุกจ้ะต่างนี่นะฮะ
ตกดอกปัดหอย
เอาไว้บนหนึ่งที่ช่วยทอดบ่
ปาดเท่าหลายๆเติบ
นี่เขาจะทอด
ผู้พี่น้องผู้
พี่
เออหลายเติบตัวนี้น้อยเลือกไว้ก็ตัวนี้นะเนาะใส่หมอตั้งหากอ่ะ
สาม จะไปปล่อยบ่ตัวไหนนี่หอยนี่
อืมหอยนี่หอยเล็กหน่อย
เลือกไปเลือกเอามาหนึ่งมาตีจ้ะจับมาดูมาหนึ่งโอ้โหงงไว้นะฮะอันนี้คนชื่นถ่าโอ้โหตีนคืองงเธอเฮ้ยหัวท้ายออกจากมันเนาะ
นี่หอยอันนี้เอาไว้
เดี๋ยวเขาจะทอดทอดมากิน
อืมเก็บไว้โอ้ย
อุ้ยยุ่มนอนคุณบ่ได้
อันนี้แล้วก็พามาเบิ่งเลย
เห็ดตะโล
อืม
โอ้ยสุดกลางนั่นเลย
พ่อน้องหลีดเอามา
เป็นเด็กเป็นเด็ก
จนตีสองบอกเรามานอนนะ
แม่นติ
เอามาเบิ่งโมงโอ้ตีสอง
มันนอนกับเขาไปโจมมาร้านออกมา
อืม
แล้วบ่มีหมูเนาะเราก็ได้
อืม
ไปนอนกับหลานเรา
อืมค่อยโจมเข้าไป
เขาพุกเขาไปเขา
อืม
บุกเข้ามาแต่ว่าสิไปหานอนผู้เดียวผู้หลูอยู่บ่วะ
อืม
พ่อใหญ่ก็บ่มา
ไงก็ไปเฮิง
ลุกขึ้นลุกลงอยู่บ่ <laughs> ห่วงหลานกับป้านั่นบ่
อืม
พ่อน้อยนี่เก็บไปอยู่บ่ตัวน้อย
โอ้ยห้าม
ป้าตัวมันฮุบปักหอยยังใส่ลงไปอีกแล้วโอ้เดี๋ยวแล้วกันทำมา
อุ้ยสิได้ปล่อยหลายแล้วเติบหลายเติบพี่น้องเอ้ย
ไปแผ่เนาะเอากิน
อืม
ไม่บ่กับปู มาคอยจะมา ทำลูกไม่เดียวแท้
ลายอันนี้เนาะ
ไม่ว่างถูกลูกตัวน่ะ
ลาย
ยังลูกอยากบายนำ
ปู มันหนีบมือหนีบน้ำน้อยๆของเจ้านั่น เหม็นกุ้งเน่า
อ้าวแซ่แต่คืนนะพู
เอาไปพัดกินเลย
ถ้าแม่นแต่หัวแรกน่ะสิเลือกว่ายุกุ้งผู้ที่อยากก้อย
โอ้ยก็อยู่ซื่อๆนี่ก็ลูกหลานเอ้ย
อยากจับอยากบายเห็นดิสะ
อืม อ้าวอ้าวอ้าวอีปูยังมาหนีบมือมาลดนั่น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  มันหนีบมือเด้อสิบอกให้เด้อ เก็บใส่นี่เก็บใส่หม้อเลยเออ เออเก็บใส่หม้อเขาอยากซอย แล้วสิได้ปลาได้เติมไปจังเนาะ
จากอ้าวตัว โอ้ยบ้านจะว่าเขาได้ไปขายไปจ้ะ
ได้เลยนะคะ
เนาะน้องมาขายกลัวเขาสิบ่มี
เขาดูดลงทุนดูดปะนั่น บักหอย ถ้ามันยังได้รู้แท้ หอยน้อย หอยกับจี้หอยจูบ หอยซุปมา
พ่อระบนั่นน่ะ ปิดไว้ก่อนครับพ่อ มึงดูมันจะคุณสวยจุดหนาวใช่ หนาวหรือปลากุ้งหนาวใช่มัน
อืม อืม
ปลาทุกโยนถิ่ม ทำหน่อยโอ้ย พ่อบอกกินเอา หลายคนเลย โอ้ เก่งมุนไปเลย
แกงไปถิ่มยังกันหอดคุณเสียดายแต่ว่า
เขาก็เก็บขึ้นมา
ทันว่า ดื้อดิเจ้านะ
โอ้ย
เองก็ยิ้มได้ก็ว่าเฮ้ยอย่าเฮ็ดนะ
มีแต่ลูกเดียว
นี่ใส่หมอนี่เก็บใส่หมอลูกเก็บใส่หมอนี่เก็บใส่หมอนี่เด้อเออเก่ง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 เออ
เก่งทำเก่งตบมือตบมือลูก
เก่งหลาเก่งตบมือให้ตัวเองตบมือให้ตัวเอง มาถอดพิมพ์ทับ อืมมาคอยลูกมาคอย ทีมลงไปยังมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะจะได้ได้นี่
หัวนะฮะ
ปล่อยน้ำนี่ก็บอกว่าพี่น้องเอ้ยเตรียมกินวันนั้น
ทิม ทิมแล้วเมื่อ
ยำหน้าไปกินยำหน้า
อืม เดี๋ยวเราเข้ามึงดูมันหวานถึงเบ่เลยเถอะ
สลัดผักหลับเท่า
มันหวานถึงเบ่เลย โอ้นายดิ นายนะคนหน่อยเลย
แล้วน้องเนยน้องรสชาติก็ไปโรงเรียนน้องหลีก็ไปซักผ้าซักผ้า พัวเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นมีเวียกมีหยังมาหาพ่อหาแม่ น้ำแมลงจังมา มีแนวเห็ดได้อยู่ผิดกันเนาะ
อืม
น้ำแมลงจังมาพอเราบ่คิดฮอดเนาะ
อืม
เห็นหน้าลูกหน้าหลาน หน้าลูกหน้าเต้า หลีดนะบ่เมื่อหลีดนะ
หืม
หลีดนะบ่เมื่อ
นี่คือบุลงนะผัว
อยากมันบ่อยากลงอยากแต่มัน
ว่าไป ลงก็ลงอย่างขึ้นมาขึ้นมาคำ
ไปขึ้นมานอนเนาะ
อืม ว่าแล้วเขาจะไปเห็นตั้งแต่เขา
แต่พอมีเวียกเฮ็ดงานทำเท่านั้นเนาะ
อืม
สีขาวสีน้ำ
อืม
ช่วยช่วยช่วยแม่ด้วย
มันบ่มีไฟเลย อ้าตัวมือมันเน่าเด้อค่ะ
อื ม
มันบ่กินซะบ่เขาน่ะ
อ๋อ บักขี้ดื้อ อืมว่ะ อืมหัวก็ยังเน่าวันนี้คือจับหัวเลยนะ
อืมตัวมันจะไปปล่อยแล้วนี่ ไปปล่อยใช่ป่ะนี่ พอแล้วเนาะ ไปปล่อยลงน้องหลุมกูว่า มันมีโน่นแน่
อืม
มันก็ขี้งัวมาให้ปลา
เดี๋ยวเอาอีกเขา พอกินเลย
อืม เดี๋ยวมันหลายคน
ป้าบักหลาล่างมือบักหลา
เอาไปไปมันก็ลงซอยกูสิเอา กูสิเห็ดผู้เดียวกู มันมีเน่ามันมือมันน่ะมันล้างเสือซ้ำน่ะ
อืม แค่ไหนมากอยากมานำ
ได้ว่าหอยแล้วมันเน่าโลดหอยนี่อืม มาค่ะ มันอยากบายเห็นจี บายเห็นบายเสียหัวตัวเอง
อืม
มันเน่าตี อันนี้บ่เน่าคือหอยนะ
ล้างมือ ล้างมือล้างมือล้างมือ ไปล้างมือเลย ชัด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  เก่งมากลูกละ ไปดูกัน แม่นกุ้งอยู่แล้วนะ
เออกุ้งเน่าจะไปคืนเนาะ มาเก็บกุ้งใส่กระหอยเห็นดิ
แม่นก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆมันเฮาก็เอาไว้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่โลตืบเนาะ
แม่น เด้อ
มาตัวนี้ คนน้อยเอ้ยเห็นยังเด็กน่ะถึงง่ายล้างขึ้นงานใช่เลยเนาะ
มาเล่นน้ำ
คนน้อยตื่นสวยบ่ มือมันรุดเด้อฮะ
พ่อน้องหลีก็ลงแต่เช้าบ่บ่
อืม ตื่นนอนนอนมาแล้วก็ไป
คือว่าเห็นเกิบไปนอนต่อจ้ะ
หืม
นอนต่ออยู่เที่ยงอยู่จ้ะ
บ่ฮู้แล้วตอนน่ะ
คือตอนเราไปเก็บผักกระโดน
เห็นที่คือ
เห็นเกือบอยู่เที่ยง
โอ้ยไปไปแล้วไปนอนอยู่ห้องแล้วผู้ใด
ไปไป ไปไปไป
ปิดบ่น้ำมันพอแล้วบ่
พอแล้วบ่ลีด
พอแล้วบ่ลิด
เออมาห้ามขับรถก็เป็น
เฮ้ย
ใส่เสื้อใหม่ได้พี่น้องเอ้ยใส่เสื้อสงกรานต์
สบายดีพี่น้อง <laughs>
ใส่เบิดเลยสีมือเลย ให้สบายดีปะลุงนะไหม ดูจ้าปะลุงกัน
สบายดีลูกสบายดีนะไหน สบายดี
สบายดีปะลุง
อะไรลูกเห็นดูฮะ โอ้ยบืน
พร้อมลงพี่น้องเอ้ยถ่ายมือหนึ่งสามสี่เถื่อ
เอ้ยหัว
น้ำสิแลนบ่จ๊ะ
มันอยากเบาเนาะมันสิแล่นหัน
อืม แล่นตึกตึกตึกตักบ่จ๊ะ
มันสิแล่น
ถือก็ซื้อสุดใหญ่ให้เลยสงกรานต์ก็ได้ จะได้ฮอดปีหน้าพวกคันบ่เก่าก่อน คันบ่ขาดก่อน
มันบ่เศร้า บ่เก่า
แม่น
นั่นใช่หลุดได้ลูกหลุดมาทำเด้ อืม
น่ะ
อืมสี่บ่เฮ็ดให้เบิ่ง ถ้าบ่อยากไปแล้วก็หายขักเขาเลย
อืม มักเล่นรถได้ บึ้นบึ้นดูเห็นมันไปดูบึ้นบึ้นดูเห็นมันบึ้นบึ้น
ขันน้อยบ่เห็นขันน้อย
บึ้นดู บึ้น
น่ะน่ะ เห็นเลยก็เป็นนะลิ้นเลยก็เป็นนะ
อืม
เอ้ยคนขี้ได้นี่อ่ะก็กินได้ได้แพ้นี่นะ
แก้มหยดโยดนะ
มันหิวนอนบ่ <laughs> ว่าหานอนดึกบ่ตื่นช่วย
อืม มันเลือกคู่มือ เมื่อคืนนี่ก็มากดึก
บ่นอนแล่นแขลงแขลงอยู่ แล่นลาย
ได้จะบริด
จ่อยบ่
ได้เลย ดูสิดูสังคม อืม ไปเจอจังได บ่
เบิ่ง
เบิ่งโทรศัพท์น้องเขา โทรศัพท์น้องเอื้อย
นิดหน่อยมันก็ เขาถือเขาหรือบ่ อืม
เขาบ่ได้ถือนะพี่น้อง สุดท้ายมันฮ้อนก็เขาจะยังมื้อเช้ายังบ่ได้เขายังเขา
อืม มันหอดมันเอาไปแต่ยามเช้าก็พอ
แม่น
อีกหน่อยก็งอมหมดเลย เออ
จะไปเล่นน้ำได้
คุณลูก เช็ดหน้า ป้า
ผูนผ่าตุ้มลงไปโลด
นี่คอยเอาออกไปพอ
อืมพอแล้วลูกพ่อ
อัดมันคอยจะได้ไปเชื่อง ถ้าไปเชื่องกับบ่ย่างมัน โอ้ย น่ะน่ะ
น่ะ ไม่ไม่ค่ะ ชอบบอกมัน ล็อกล็อกขั้วไว้
ฮะ ฮะ
เมื่อเจะคล้าของเราวนเวียนมาหากินใบหมอกใหม่ๆ
ป้าแต่เด็ดทั้งนั้นเนาะ
อืมทิมลงล่างเลยเด้
ไหนเลย
แน่
นะยังตัวอีแหละ จอกว่าหาเพิ่นสิให้ผู้เก็บให้บ่ให้เก็บให้ลูกสิบอกลูกไปเก็บให้
ไผเก็บให้
ให้เก็บให้
ห้องเขาห้อง ให้ไผเก็บให้
น่ะน่ะหลังไปใช่เลย ฮึฮึ
อืมแน่มึงว่าค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
มือเจ้าของละดื้อดื้อ
เอาปลานอนอยู่ห่มกับไข่เลยบ่ผูกตึกปลากินยังบ่ต้องแห้ง
อืม เขามาเขาทั่วเขาสวน
ให้จอบตกตลาดนะฮะ
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมโอ้ยสิไปน้ำเจ้าเลยแม่
จอบเด้
ไปอยู่กระท่อมไปซะ
ป้าไปอยู่ซ่อมปะ
ท่อมเด้อ ไปถอนน้ำอลีเด้อท่อมหน่อย
โอ้ยถือหัว
แดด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 